สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนี วันนี้ก็ขึ้นสัปดาห์ใหม่แล้วนะคะ เป็นวันจันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันต่อนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว DE40 แล้วก็ US 100 นะคะ คือราคาเนี่ยยังคงเป็นขาขึ้นได้เปรียบอยู่นะ แต่ว่ามีการปรับตัวลงมาเยอะเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ DE เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าแผนที่ให้ไว้เมื่อวันศุกร์เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มที่ DE เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพแผนเมื่อวันศุกร์นะคะ ให้ไว้ 2 โซนเนาะโซนแรกก็คือโซนข้างบนนี้แถว 17,000 นะคะ ถ้าเรามาดูอยู่ที่ 1 ชั่วโมงก็จะเห็นว่ามีกรอบโซนอยู่ ก็จะเห็นว่าราคามาเด้งนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครเข้าตั้งแต่ขอบเลยนะ 17,000 แล้วก็ SL เนี่ย ถ้าเกิดใครวางเผื่อใต้โซนนิดนึงนะคะ ก็ TP กันไปนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมีแอบลื่น แต่สุดท้ายนะเขาปรับตัวขึ้นเกิน 1 ต่อ 1 แน่นอน อันนี้ถ้าเกิดใครเข้ามาก็ยินดีกับกำไรด้วย แต่ถ้าเกิดใครแบบวางชิดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็โดน SL ไปไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเรียนรู้นะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราวางไว้สมเหตุสมผลแล้วนะคะ ใต้ขอบโซน แต่ว่าบางทีราคาก็มีการลื่นมาบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะ โอเค ทีนี้มาดูกันที่ข้างล่างกันบ้างนะคะ แล้วราคาก็ไหลลงมา ตอนนี้มาใช้ขอบล่างของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 16950 ซึ่งราคาเนี่ยจังหวะแรกเนี่ยน้องมาเฉียดไปแล้วนะคะ แถว 16953 ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เด้งไปประมาณ 10 pip แล้วก็กลับลงมาใหม่แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสัมผัสแรกเนี่ยเขาแอบใช้ไปแล้ว แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเข้าบริเวณนี้ก็ยังสามารถเข้าเทรดได้นะ พิจารณาได้ เนื่องจากว่าตรงนี้เป็น demand ที่มีความสำคัญนะคะ ส่งราคาขึ้นไปทำ high สูงสุดนู่นเลยนะคะทำให้ตรงนี้ราคามีโอกาสที่จะมาเด้งตรงนี้ได้เนาะ ทีนี้ก่อนที่เราจะมาลงละเอียดเรื่องนี้นะคะ เราไปดูที่ Time Frame Week กันก่อน เพราะว่าขึ้นสัปดาห์ใหม่ใช่ไหมคะ เรามาอัปเดตกันเนาะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ แท่งเทียนปิดเป็นสีเขียวก็จริงเนาะ แต่ว่าทิ้งไส้ทั้งข้างบนข้างล่างเลย จะเห็นว่าราคานะคะยังไม่สามารถทำ high ชนะ high ของที่เป็น all time high ได้นะคะ แต่ว่าขึ้นมาบริเวณแถวแถวแนวต้านเดิมนะคะ ก็ยังไม่มีแรงชนะที่จะขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านได้นะคะทำให้ตรงนี้มีแรงขายส่งกลับมา แต่ว่าพอจะลงไปแรงซื้อก็ยังเยอะอยู่นะคะทำให้ปิดเป็นลักษณะของ doji ก็บ่งบอกว่าราคายังคงลังเลนะคะ หรือพักตัวอยู่นะคะ ถ้าเขาจะกลับตัวจริงๆเนี่ย ถ้า week นี้ปิดเป็นแดงมีโอกาสมากเลยที่จะกลับตัวย่อลงมาได้ แต่เป็นการกลับตัวเพื่อขึ้นต่อนะคะ อาจจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อแบบนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเทรนด์นะคะ week ยังคงเป็นขาขึ้นได้เปรียบนะคะ มีโอกาสที่เขาจะลงมาหา QM buy ตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วค่อยไปต่อ แต่ว่าเรานะคะก็จะดูเฉพาะ จุดที่เราเห็นนะคะ ตอนนี้เขาสร้างโครงสร้างแบบนี้ การที่เขาจะลงมา QM เนี่ย อันนี้เป็นแค่ การมโนไว้ก่อนนะคะ แต่ว่า pattern ที่เราเห็นณปัจจุบันเนี่ยเขายังไม่ได้มีอะไรบ่งบอกนะว่าเขาจะลง ฉะนั้นหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ ถ้าระหว่างทางมีอะไรให้เรา buy ได้ เราก็ยัง buy ได้ปกตินะคะทุกคน มาดูที่ time frame day กันบ้าง time frame day เนี่ยก็เกิด pattern ของ QM buy เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยยังไม่ลงมาเนาะก็มีโอกาสย่อลงมาเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเทรนด์แล้วปัจจุบันเนี่ยเทรนด์ของ day ก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยมีโอกาสย่อลงมาหาโซนนี้นะคะ ซึ่งเป็นโซนที่ซ้อนอยู่กับ QM buy ด้วย นะคะ แต่ก็มีระยะทางค่อนข้างกว้างนะคะ กว่าจะลงมาถึง สัปดาห์นี้มีโอกาสลงมาถึงนะคะ ถ้าเกิดราคาเขาจะย่อมาจริงๆ เนาะเนี่ย ตรงนี้นะคะ มีโอกาสย่อลงมา แต่ถ้าเกิดราคาไม่ยอมหลุดแนวรับตรงนี้นะคะ แถว 16900 เนี่ย ถ้าราคาไม่ยอมหลุดจริงๆนะคะ ก็มีโอกาสที่เขาจะขึ้นต่อเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกนะ เราจะเทรดตามสิ่งที่เราเห็นนะคะ ถ้าเกิดเขาเนี่ย ไม่ยอมหลุด แล้วขึ้นต่อ ก็มีโอกาสไปเลย แต่ถ้าหลุดลงมาจริงๆ เราก็แค่มารอหาจังหวะ buy ต่อไปเท่านั้นเองนะคะ แต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการปิดแดงเนาะ มีการปิดแดง แต่ก็ราคาพยายามทำ high ชนะขึ้นมาแต่ว่าไม่ผ่านแนวต้านเดิมนะคะ ก็มีโอกาสย่อลงมาเช่นเดียวกัน ทีนี้มาดู 4 ชั่วโมงกันบ้างนะคะ 4 ชั่วโมงนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเริ่มเสียเทรนด์ของการเป็นขาขึ้นนะ แล้วก็เนี่ยนะคะ เสียเทรนด์ลงมา แล้วก็พยายามจะมีแรงซื้อชนะขึ้นไปนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็ยังขึ้นไม่ไหวย่อกลับลงมาทำให้ตรงนี้มาถึงจุดวัดใจที่สำคัญนะคะ ก็คือ demand นี้ ที่ราคามา test อยู่นี่แหละนะคะ ตรงนี้นะคะ เรา สามารถหาจังหวะในการ buy ได้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็น demand ที่ มีความสำคัญเนาะส่งราคาขึ้นมาแล้วก็เอาชนะ high นี้ได้หน่อยนึงด้วย ก็มีโอกาสที่เขาจะมากลับตัวตรงนี้เช่นเดียวกัน ดังนั้น ในโซนนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาสร้าง pattern การกลับตัว เช่น QM buy แบบนี้นะ เราสามารถพิจารณา buy ได้เลยนะคะ QM นี้แนะนำให้เกิดขึ้นใน 1 ชั่วโมงหรือ 30 นาที เล็กสุดคือ 15 นาที นะคะ ไม่ควรเล็กกว่านี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดภาพพวกนี้ได้ ย่อ buy ได้เลย หรือถ้าใครโอเครับได้นะคะ ระยะเนี่ย80 pip นะคะ แล้วก็ TP 1ต่อ1เนี่ย อาจจะไกลไปนิดนึง รับได้ก็ถือได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะให้แบบปลอดภัยเนาะ แล้วก็ได้จุดเข้าที่มันสวยงามประหยัด SL เนี่ย แนะนำให้ลงไปดูพฤติกรรมใน time frame เล็กนะคะ นี่ก็คือ 4 ชั่วโมงนะ มาดู 1 ชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยเริ่มมีการปรับตัวเป็นขาลง แต่การที่เราจะ sell เนี่ย ตรงนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยที่จะ sell นะคะ เนื่องจากว่าราคาเนาะเริ่มเป็นขาลงมาก็จริง แต่ตรงนี้นะคะ 4 ชั่วโมง นะ4ชั่วโมงยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะ เมื่อกี้เราไปดู 4 ชั่วโมงยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นขาลงนะ 4 ชั่วโมง day time frame ใหญ่ทุกอันเนี่ยยังเป็นขึ้นอยู่ และที่สำคัญตรงนี้เป็น demand ของ time frame ใหญ่ด้วย ฉะนั้นการจะ sell แถวนี้อันตรายมากนะคะ ในเมื่อราคามาถึง demand เรามาหาจุด buy กันดีกว่า เนาะพอเราลงมาที่ 1 ชั่วโมงก็จะมีกรอบโซนแคบๆตรงนี้ลงมาอีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดเราจะ buy จริงๆ อย่างที่บอกนะคะ มี pattern กลับตัวนี้ได้เลย ตรงนี้สวยเลย นะคะ หรือถ้าเกิดราคานะคะ ใครแบบ มีชุดความรู้นะคะ เทรดสั้น scalping สับปลายไส้แถวๆนี้น่าสนใจมาก หรือถ้าหลุดมาจริงๆ แต่ว่า 16900 เนี่ยยังคงมี confirm หรือว่ามีสัญญาณการกลับตัวนะ เราก็สามารถที่จะ buy ได้เช่นเดียวกัน นะคะ ตรงนี้บอกเลยว่า ยังมองหาจังหวะ buy อย่างเดียวเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดราคาขึ้นไปเลยนะคะ จนสามารถชนะ high นี้ได้ เราก็จะได้อีก 1 จุดก็คือเป็น QM buy นั่นเองนะคะ DE ยังคงมองหน้า buy อยู่นะ แล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากจะ sell นะคะ ตรงนี้ก็มี supply ที่ ค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าจะ sell เนี่ยก็คงต้องรอ confirm นะคะ เพราะว่า ถ้าขึ้นมาตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยราคาจะค่อนข้างที่จะยก low ขึ้นมาแล้ว นะคะ ดังนั้นถ้าสำหรับการ sell ถ้าราคาขึ้นมาถึงจริงๆเป็นต้านเดิม เราจะใช้จังหวะในการเทรดสั้นนะคะ เป็นการ sell สั้นๆ แถว 17090 เนี่ยแหละนะคะ ที่เขายังยืนไม่ได้อยู่ นะแถวๆนี้นะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับ DE มาดู US 100 กันบ้างนะคะ US 100 เนี่ย เรารอกัน 2 แบบเนาะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือรอให้ราคาเนี่ยสร้าง base ขึ้นไปนะยืนได้แล้วก็ลงมาย่อ buy แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นนะคะ ยังไม่ได้เกิดโซนที่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ถามว่าเริ่มยืนได้ไหมเริ่มยืนได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เกิดนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ demand ตรงนี้ที่เรารออยู่มาไม่ถึงนะคะเฉียดไปนิดเดียว แล้วปรับตัวขึ้นไปสวยมากๆนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีอะไรให้เราแบบ สามารถเทรดได้บ้างนะคะ อ่ะ US 100 เดี๋ยวขอไปเริ่มที่ week เหมือนเดิมนะคะ สำหรับ week เนี่ย โอ้โห ปิดเขียวนะคะ แต่ยังไม่สามารถทำ high ชนะ high ของ week ก่อนหน้าได้ที่เป็น all time high เนาะ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะ week นี่ขึ้นแบบสวยงามเลย ยังไม่มีอะไรบ่งบอกว่าเขาจะลงเลยนะคะ มาดู day กัน day ก็เช่นเดียวกันทุกคนโอ้โหยก low ยก high สวยมาก นะคะ ก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะขึ้นต่อนะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขามาติดอยู่นะคะ ก็คือแถวต้านตรงนี้แหละ นี่แถวๆนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ายังไม่สามารถยืนชนะได้ ก็ถ้าผ่านไม่ได้จริงๆ ก็มีโอกาสที่จะย่อเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันอีกทีหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนเดิมค่ะ หน้าเทรด buy ได้เปรียบ นะคะ มาดู 4 ชั่วโมงกันบ้าง 4 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ราคาก็คือโหขึ้นแบบสวยงามมากๆนะ แล้วก็มีโอกาสที่เขานะคะจะลงมา test ตรงนี้อีกหนึ่งรอบ ตรงนี้เป็น demand zone ที่สวยงามนะคะ แล้วก็มี ความแข็งแรงด้วยนะคะ ดูจาก imbalance ใหญ่มากๆนะ แล้วก็ ราคาเนี่ยได้สร้างผลงานเอาไว้ด้วยนะแถวๆนี้ก็คือค่อนข้างสวยเลย ก็ถ้าเขาจะย่อนะ ปรับตัวลงมานะคะ มีโอกาสที่จะมา test ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แต่ค่อนข้างไกลอะระยะค่อนข้างไกล อาจจะใช้เวลาพักหนึ่ง แต่เราตีไว้ก่อนนะคะ ให้เรารู้ว่า เฮ้ยโซนเนี้ยสวยงามนะ ถ้าลงมาเนี่ยต้องมีชั้น โอเคนะคะถ้าดูที่เทรนด์ของ 4 ชั่วโมงนะคะ ก็คือเริ่มก็คือกลับมายก low ยก high ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าเทรด buy ได้เปรียบ มาดูที่ 1 ชั่วโมงนะคะ เช่นเดียวกันก็กลับมาเป็นเทรนขาขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ราคาเนี่ย กำลังที่จะ เขาเรียกว่าอะไรกำลังที่จะพยายามที่จะยืนให้ได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังยืนได้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ก็คือติด supply ตรงนี้อยู่นะคะ ถ้าจะตีแบบ ให้เห็นกรอบเนาะแถวๆกลุ่มนี้แหละที่ราคาเคยมาติดนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะเรายังคงมองหน้าเทรด buy นะ แต่ว่าเขาโอกาสที่เขาจะลงมาย่อก็มีนะคะ เดี๋ยวแบมขออนุญาตว่าให้ดูเป็น QM buy นะคะ นี่อาจจะลงมาใช้แบบนี้แล้วค่อยขึ้นต่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย high นี่สูงกว่าเนาะใช่นะคะ จะเป็นภาพ QM อาจจะไม่ได้แบบชัดเจนมากนะคะ แต่ว่าในดัชนีเนี่ยใช้ได้เนาะโดยเฉพาะการที่ตามเทรนด์แบบนี้ 61.8 นะคะ อยู่ที่แถวนี้นะคะ 17583 กรอบนี้นะคะ ถ้าราคาลงมาเนี่ย น่าพิจารณาในการ buy มาก เนาะ เพราะว่ามีโอกาสย่อลึกนะคะ ถ้าเกิดเขาผ่านไม่ได้ แล้วก็ตรงนี้ข้างพอมาดูใน 30 นาทีก็แอบมีโซนสร้างไว้ด้วยนะคะ ฉะนั้นนะคะแผนวันนี้หลักๆของ US 100ยังคงมองหน้า buy ถ้าจะ buy นะคะ มี 2 แบบก็คือรอ QM เพื่อที่จะ buy ขึ้นไป กับถ้าเกิดเขามีแรงซื้อมากจริงๆนะ ตรงนี้ไม่หลุดนะคะ ขึ้นไปอาจจะสร้าง pattern อะไรก็ตามให้เรา เนี่ยเราก็ buy follow buy ได้นะคะ ฉะนั้นวันนี้รอ 2 แบบนะคะ ถ้าเขาขึ้นไปเลย รอเขาสร้าง pattern นะคะ ถ้าไม่ขึ้นมารอ buy ด้วย QM กันอีกทีหนึ่ง นะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าสำหรับการ sell มีแต่ sell สั้นๆนะคะ ถ้าขึ้นไปแนวต้านเดิมมีสัญญาณ ยืนไม่ได้อาจจะต้องใช้พวก scalping หรือว่าสับไปไส้ในการช่วย sell สั้นๆนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ DE และ US 100 เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เหมือนเดิมเลย เราจะเทรดตามสิ่งที่เราเห็นนะ เราจะไม่ bias ว่าหุยต้องย่อได้แล้วไหมหรือยังไงก็ตามนะคะ เราจะเทรดตาม pattern ที่เขาสร้างทิ้งไว้นะคะ แล้วเราจะได้ไม่หลงไปกับความคิดหรือมโนของเราเอง วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะมาอัปเดตมุมมองดัชนีกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ